สวัสดีครับผม ก็เป็นบรรยากาศของวันนี้ทุกๆคนครับผม ก็บ่รู้ว่าแต่ละคนกินข้าวไปนอครับผม ก็นานแล้วผมที่ไม่ได้เข้ามาทักทายใคร อันนี้ต้องขอโทษไว้ก่อนครับผม ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่หลายๆคนก็รู้จักครับผม ก็ไงก็คงต้องเดินหน้าต่อไปครับผมกับคำว่านิยามในตัวตนของเราครับผม วันนี้นิยามก็ได้กับเขา กับข้าวในตำนาน มาดูด้วยกันนะครับผมว่ากับข้าวนี้มันสิแซ่บสินัวปานใดครับผม ผมว่าสุดติ่งกระดิ่งแนวครับผม ไปดูด้วยกันครับผม เป็นไงครับผมสุดติ่งกระดิ่งแมวไหมฮะ กับข้าวในตำนานครับผม กับข้าวบ้านๆครับผม ก็สิเป็นแจ่วครับ ตำเองฮะ หัวหอมกระเทียมพริกแห้ง ปรุงด้วยรสชาติ ใส่น้ำปลาร้าของคุณแม่ครับผม คุณแม่ที่อยู่หนองคายครับผม น้ำปลาร้านี่นัวมากเลยครับผม ถือว่าแซ่บนัวครับผม แล้วก็เป็นผักบ้านๆ ผักเกษตรครับผม หรือผักกระถินบ้านเฮาครับผม ยอดงามๆฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูไก่ครับผม ก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ปรุงครับผม กระเทียมหัวหอมซอสใส่อย่างเดียวผม มีหยังก็ใส่ใส่ใส่ไปครับผม ใส่ไปก็แซ่บคือเก่าครับผม ปรุงเองทำเองแซ่บนัวครับผม เชื่อโลดบ่เชื่อมากินนำนิยามเลยเด้อครับผม นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จัดไปครับผม มุ้ย จะค่ำพี่น้อง อื้อหือ สุดยอดครับผม กับข้าวในตำนานครับผม กับข้าวบ้านนาฮะ โอ้ มาครับผม ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพ กันทุกๆทางเด้อครับผม กินผักเยอะๆครับผม อันได้เป็น ที่มีวิตามินกับโตเฮาครับผมสัตว์ประโยชน์กับผมผมอาจสิบอกเล่าเอาไทยเนี่ยกะ ตาม Niyam Khnthiban เป็นจริงมาครับผม นะครับผมกินข้าวน้ำกันครับผม โอ้บ่ไหวแล้ว อดใจบ่ได้อดใจบ่ได้